แปดแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียง Coleman Propane นะครับ มาพร้อมเคสนะครับ เคสพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ แข็งๆเลยนะครับผมนะ ก็ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะ ก็ถ้าแนะนำถ้าจะเล่นตะเกียงนะครับ แนะนำให้ซื้อพร้อมกันกับเคสที่มันที่มันมีเคสนะครับนะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยมันจะ ยุ่งยากเวลาเราไปตั้งแคมป์หรือไปเที่ยวไปอะไรนะครับ มันจะขนย้ายก็ยุ่งยากลำบาก นะฮะ รุ่นนี้เป็นตะเกียงโพรเพนนะครับ ใช้งานกับแก๊สโพรเพนนะครับนะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตะเกียงแก๊สนะครับผม ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะเป็นฐานรองแก๊สนะครับ ก็ไว้ไว้วางแก๊สแบบนี้ นะครับ ฝาด้านบนก็จะมีรอยมีคราบบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นรอย น่าจะเป็นรอยเอ่อถลอกนะครับ สีถลอกไป นะฮะ นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นชุดวาล์วนะครับ ชุดวาล์วโพรเพนนะ สภาพก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับสองไส้นะครับสองไส้ นะ ถ้า คุณ หา หาแก๊สโพรเพนไม่ได้นี่ก็คือหน้าตาของแก๊สโพรเพนนะนะครับ มันจะไม่เหมือนกันกับแก๊สซาลาเปานะครับ เห็นไหมครับโพรเพนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีขายนะใน Lazada Shopee ใบหนึ่งก็ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับผม นะเก้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็หมดแล้วก็สามารถเติมได้อีกนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้แก๊สโพรเพนอยากใช้ซาลาเปา ผมก็มีชุดนี้ ผมก็จะมีชุดนี้ให้นะครับนะ ชุดนี้เป็นชุด วาล์วนะครับ เปลี่ยนเป็นอะแดปเตอร์สำหรับเปลี่ยนไปใช้กับแก๊สซาลาเปานะครับนะเพื่อให้มันมันง่ายนะครับ เวลาใช้แก๊สซาลาเปาแก๊สซาลาเปามันก็ใบหนึ่งก็ไม่แพงนะมันก็ใช้ง่ายด้วยนะครับนะชุดนี้ชุดละสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะ ไม่รวม O-ring นะครับ ถ้าเอา O-ring ด้วยก็ห้าสิบบาทนะครับ เป็นสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าจะเปลี่ยนหรือจะซื้อแยกก็ได้นะครับสามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งให้แล้วนะครับผมนะรวมส่งให้แล้วให้เรียบร้อยเลยนะครับนะสำหรับวาล์ววาล์วที่ใช้กับไอ้เจ้าตัวนี้นะโพเพนนะอย่าอย่าสับสนนะครับนะ นะจากโพเพนไปเป็นซาลาเปานะครับ เดี๋ยวจะหลายท่านหลายท่านก็อาจจะสับสนนะครับ ไม่เข้าใจนะ นะฮะต้องแจ้งก่อนนะครับผม นะถ้าท่านไม่เปลี่ยนก็ ใช้ตัวนี้กับแก๊สอันนี้ได้เลยนะครับ วิธีใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้รุ่นรุ่นนี้ไม่มีแมกนีโตนะครับ ก็ต้องจุดยิงแก๊สเข้าไปในรูนี้นะครับ ปืนปืนไฟแช็กเนี่ย นะครับ ยิงเข้าไปในรูนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันใหญ่ไปนิดนึง นะอาจจะยิงเข้าไปยากนิดนึง ก็ใส่แก๊สเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เกลียวของมันตรงรุ่นเลย ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ฟังเสียงก่อนนะ ปิดวาล์วนะครับ ฟังเสียงมีลมมีแก๊สมีอะไรออกมาหรือเปล่านะตะเกียงแก๊สก็ต้องต้องอาศัยการฟังนิดนึงนะครับ ต้องเงียบนิดนึงนะฮะฟังมีไหมเอ่ยถ้ามีแสดงว่าต้องมีจุดไหนที่มันรั่วนะครับ อันนั้นก็ดูแลอีกทีนึงนะครับ นี่แล้วก็เอามาวางบนฐานมันแบบนี้ ตัวนี้มันมีฐานลูกยางมาให้นะครับ มันก็จะวาง แน่นนิดนึงนะครับ มันก็จะหลวมๆนิดนึงนะครับ ถ้ามันไม่มีมันก็จะพอดีนะครับ มันใส่ไม่เข้าไม่เต็มที่นะฮะ นะก็จริงๆก็จะวางจะใช้งานอยู่ประมาณนี้ ถ้าอยากวางตั้งโต๊ะนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าจะแขวนก็เอาไปแขวนได้นะครับ ก่อนจุดเปิดฟังเสียงก่อนนะครับ เห็นนะฮะ ก็จะมีเสียงแบบนี้ออกมานะครับ อันนี้นะครับ จุดเร่ง นี่นะครับ เร่งรี เร่งรีปกติเลยนะครับ ระบบปกติมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมจะลดแสง อืม นะฮะ เร่งรีปกติเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลย ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ มาพร้อมเคสด้วย นะครับผม สะดวกสบายใช้งานง่ายมากนะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้